ครับ สวัสดีครับ ผมช่างธวัชชัยยอดเมียครับ หรือช่างก๊อต อยู่แผนก After Sales Service บริษัทยันม่าร์ เอส พี นะครับ ดูแลแผนกรถขุดเล็กครับ นี้นะครับเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ ชิ้นหนึ่งนะครับ ในรถขุดที่สำคัญมากที่สุดอันหนึ่ง นั่นก็คือ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็เปรียบเสมือนหัวใจของคนเรานะครับ มีหน้าที่อะไร สร้างแรงดันสูบฉีดเลือดไปยังแขนขาเพื่อให้ร่างกายเราขยับทำงานได้ ปั๊มไฮดรอลิกก็ลักษณะเดียวกันครับ มีหน้าที่รับกำลังจากเครื่องยนต์นะครับ เพื่อสร้าง pressure ส่งไปยังอุปกรณ์ทำงานต่างๆของตัวรถนะครับ เช่น boom arm ปุ้งกีมอเตอร์สวิงตัวเดินทุกอย่างครับในระบบไฮดรอลิกปั๊มไฮดรอลิกจะเป็นตัวควบคุมการทำงานทั้งหมดครับครับทีนี้นะครับในกรณีที่ ปั๊มไฮดรอลิกของคุณลูกค้าชำรุดหรือพังนะครับ ตอนนี้นะครับบริษัทยันม่าร์ เอส พี ของเรานะครับ ได้มีการนำเข้าอะไหล่ Eco Y จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Eco Y คืออะไรครับ Eco Y ก็คือ อะไหล่ ยันม่าร์แท้ที่ราคาประหยัดลง นะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะ แกะกล่องนี้นะครับ ชุด Eco เนี่ย ให้คุณลูกค้าดูนะครับว่า ในชุดซ่อม Eco Y เนี่ยชุด kit เนี่ยนะครับ ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ ในการซ่อมปั๊มผลิตในการ overhaul ปั๊มผลิตใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าในชุด kit ไฮดรอลิกปั๊ม ของยันม่าร์ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับกล่องนี้เป็นของ วีโอรุ่น สามสิบห้า นะครับ แต่ เรามีทุกรุ่นนะครับที่จำหน่ายอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น วี โอ สิบเจ็ด วี โอ สามสิบ นะครับ วี โอ สามสิบห้า วี โอ ห้าสิบห้า ครับ เรามีชุด kit ปั๊มไฮดรอลิกขายนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ ครับทีนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าในหนึ่งชุด kit ไฮดรอลิกปั๊มของยันม่าร์ครับ ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ เริ่มเลยนะครับ นะครับกล่องแพ็กเกจสวยงามนะครับ แท้แน่นอน นะครับเราดูกันมีอะไรบ้างนะครับ ซีลนะครับสองถุง ชุดบล็อก หนึ่งชุด อันนี้ swash plate นะครับ แล้วก็ มี ชุด plate อีกหนึ่งถุงนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาแกะให้ดูว่า แต่ละถุงมีอะไรบ้างนะครับ ครับทีนี้ ตอนนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าในชุดคิดในกล่องนี้ที่ดึงออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกให้ดูนะครับว่าลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจาก ชุดนี้ก่อนเลยครับ ชุดนี้เป็นชุดซีลของปั๊ม ที สาม หรือเกียร์ปั๊มด้านหลังนี้นะครับในปั๊มเด็กตายาบ้าของรถขุดยันม่าเรานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ถุงที่สองนี้ ไปดูกันเลย นี่นะครับเป็นชุด บล็อกกับนิ้วนะครับของปั๊มไฮดรอลิกซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆครับตัวนี้เป็นตัวที่ สร้าง pressure เพื่อไปใช้ในระบบไฮดรอลิก ทั้งหมดนะครับ ให้มาเยอะนะครับให้มาหมดเลยนะครับ บล็อกนิ้ว เพลทรองนิ้วนะครับชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือ swash plate ครับ นี่นะครับสวยๆสดๆเลยนะครับใหม่ๆ swash plate นะครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับชุดบล็อกนี้นะครับในการสร้างแรงดันของปั๊มดิก swash plate ครับมันจะเอียงอยู่ในปั๊มอย่างนี้นะครับ สร้างแรงดันให้มากให้น้อยนะครับในปั๊มไฮดรอลิกนะครับได้ของใหม่นะครับใหม่จริงๆเลยครับ สวยมากโอเคนะครับดูชิ้นต่อไปกันเลย อืม ชิ้นสุดท้ายนะครับ โอ้ แจ๋ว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  โอเคครับชิ้นแรกในถุงใหญ่ นะครับ โอเคครับชิ้นนี้ก็คือ เพลทวาล์วนะครับเป็นตัวที่สำหรับจ่ายน้ำมัน ไปยังระบบต่างๆในปั๊มไฮดรอลิกนะครับได้ของใหม่นะครับใหม่ สภาพสวยสด แท้ แล้วก็ต่อไปนะครับ โอเคครับ โอเค ไว้ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือบูช นะครับ บูชที่จะลองรถเกรดตัวนี้นะครับเพราะว่าใช้งานไปมันมีโอกาสสึกหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับอันนี้ก็ได้ของใหม่ของแท้มาด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ โอ้จับใหญ่ ไป โอเคครับออกมาแล้ว ครับ อันนี้นะครับก็คือเพลาขับปั๊มไฮดรอลิกนะครับที่รับกำลังมาจากเครื่องยนต์นะครับในกรณีที่ปั๊มของคุณลูกค้าสมมติยกมาแล้วนะครับ ซีล คอปั๊มตรงนี้อาจจะทำให้ เพลาตรงนี้สึกเป็นร่องเป็นรอยนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปซ่อมไปงัดโครงใหม่ ชุดคิด Eco Y ของยันม่าร์มีมาให้ครับ ของแท้ครับ ให้มาด้วยครับ ยังนะครับยังไม่หมดมีอีกนะครับ แพ็กเกจหลายชั้นแน่นหนานะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้ จะเป็น ซีลคอปั๊มนะครับ แล้วก็พวกโอลิง ต่างๆนะครับในปั๊มทั้งลูกนะครับจะอยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ มีหมดครับ เป็นคิดซ่อมชุดใหญ่นะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้โอเวอร์ฮอลสบายใจได้ครับ ลูกค้าจะได้เหมือนได้ปั๊มใหม่ลูกหนึ่งนะครับ อายุการใช้งานก็จะยืดไปอีกหลายพันชั่วโมงนะครับ ก็มาดูกันในนี้มีอะไร อ่าโอเคครับ ในนี้ก็คือ ประเก็นนะครับประเก็นเหล็ก ที่ใช้ สำหรับฝาปั๊มกับเสื้อปั๊มนะครับ อันนี้ก็ของแท้นะครับ สวยงามอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ แนวนี้ นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าที่คุณลูกค้าจะได้ชุดซ่อมของเราไปนะครับอะไรชุดคิดยันม่าร์อีโก้วายนะครับ สรุปนะครับก็คือ ชุดคิดที่คุณลูกค้าได้ไปนะครับเป็น เหมือนได้ปั๊มใหม่ไปลูกนึงนะครับคือชิ้นส่วนภายในเนี่ยได้ของใหม่หมดเลยนะครับ ผมไล่อีกรอบนึงนะครับบล็อก นิ้วนะครับ เพลา swash plate นะครับ บูชรอง swash plate เพลทวาล์วนะครับชุดซีล ประเก็นต่างๆนะครับเป็นของใหม่ของแท้หมดเลยครับจากญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับยันม่าร์ นะครับ รับประกันได้ว่าครับลูกค้าซื้อไปใช้นะครับ โอเวอร์ฮอลปั๊มคุณลูกค้านะครับ จะยืดการอายุใช้งานของรถคุณลูกค้าได้อีกนานหลายพันชั่วโมงนะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าการบำรุงรักษาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของของคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ อะไร Eco Y Hydraulic ปั๊มที่ผมแนะนำนะครับขอจบเท่านี้นะครับ ใน อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะนำเสนออะไร Eco Y ชิ้นไหนหรือว่าเทคนิคการซ่อมอะไร โปรดรอติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
A sustainable future. Yanmar.